มาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะพูดถึงระบบ Test and Go นะคะล่าสุดทางภาคเอกชนค่ะก็ได้มีการเสนอให้รัฐบาลยกระดับการเข้าประเทศผ่านระบบ Test and Go นะคะแทนการที่จะปิดประเทศชั่วคราวพร้อมกับเปิดพื้นที่ Sandbox เพิ่มนะคะฝากฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอประเมินเวลาก่อนขอประเมินสถานการณ์ก่อนแต่ก็ยอมรับนะคะว่าเตรียมที่จะเปิด Sandbox ใน ยี่สิบแปด พื้นที่ค่ะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระบุค่ะว่าจนถึงขนาดนี้รัฐบาลเชื่อมั่นว่าคนไทยตื่นตัวดูแลป้องกันตัวเองและสามารถเข้าร่วมงานนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ภายใต้มาตรการสาธารณสุขได้โดยกระทรวงการท่องเที่ยวขอเวลาประเมินสถานการณ์อีกครั้งนะคะว่าจะระงับการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในระบบ Test and Go ต่อจากวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า หรือไม่แล้วก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวตกค้างที่ค่อยๆทยอยเดินทางเข้าประเทศวันละ หนึ่งหมื่น คนไปจนถึงเดือนมกราคมค่ะทั้งนี้อาจจะปรับระบบการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตามโมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะในพื้นที่จังหวัดที่เคยทดสอบระบบแซนด์บ็อกซ์อีก ยี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศไทยค่ะ
จังหวัดไหนนอกจากภูเก็ตได้ไหมถ้าหากว่าเราสามารถเลือกได้และมีความพร้อมของ แต่ละจังหวัดว่าโอเคเมื่อจังหวัดนั้นเปิดเป็นแซนด์บ็อกซ์แล้วเนี่ยสามารถ เอานักท่องเที่ยวไม่ให้ออกนอกพื้นที่ได้ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้พวกเราจะพยายามทำให้เต็มที่
ฝากฝั่งของเอกชนนะคะด้านประธานหอการค้าไทยเนี่ยก็มองว่ารัฐบาลไม่ควรที่จะระงับการเข้าประเทศแบบ Test and Go เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในทางกลับกันเห็นว่าควรที่จะให้ลงทะเบียนต่อแล้วก็พิจารณาปัจจัยต่างๆอย่างเช่นจำนวนผู้ติดเชื้อและความพร้อมของจังหวัดอื่นๆเพื่อทำ Sandbox ด้วย
ทำแซนด์บ็อกซ์ผมว่ามันจะช่วยนะครับทำให้การท่องเที่ยวหรือว่าภาคบริการมันดีขึ้นที่สิ่งที่เขาตกใจก็คือว่าถ้าเราประกาศไปแล้วเนี่ยกว่าจะเขานำเอาพนักงานนะกลับมาทำงานก็หายากอยู่แล้วและถ้าตอนนี้ไม่แน่ไม่นอนเนี่ยพนักงานก็ไม่มีความเชื่อมั่นมันจะกลับไปอีกทีหนึ่งมันจะซ้ำเติมปัญหานะครับ
ส่วนนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าคงไม่สามารถดำเนินมาตรการปิดประเทศได้แต่จะใช้มาตรการพยุงการบริโภคในประเทศการจ้างงานคู่ขนานกับมาตรการสาธารณสุขนะคะเพื่อบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นค่ะ